โอเคผมก็ยินดีต้อนรับผู้ชมของ เอ็ม หลาบ x2 กันด้วยนะครับผมก็ x2 กันด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมก็จะไปเล่นกับน้องหมาหรือว่าหมาของผมเองนะครับ วันนี้เราก็อยู่บนรถนะครับทุกคน วันนี้เราอยู่บนรถพี่ชายนะผมอาจจะอยู่ไม่ <coughs> อาจจะอยู่ไม่เป็นสถานที่นะครับ ก็ตามสไตล์ผมอยู่แล้วนะครับ อยู่ไม่เป็นที่นะครับ ก็อาจจะทำคลิปตรงนั้นทีหนึ่งตรงนี้ทีหนึ่งนะครับผม บางทีก็อาจจะเดินบนถนนเล่นเหมือนคลิปที่แล้วมั้งนะครับ แต่ว่าก่อนที่ <laughs> แต่คลิปที่แล้วนะครับ คือผู้ติดตามผมลดเยอะมากเลยนะผมลดไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละครับ ตอนนี้ก็ลดเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ นะ ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ ถึงผมจะเปลี่ยนแนวการทำคลิปนะครับผมก็ฝากรับชมด้วยนะผม ผมก็ไม่ได้ไปไหนครับ ผมแค่เปลี่ยนแนวนะผมอาจจะไม่ทำเกม อะไรแค่แบบนี้ผมก็โหแต่ว่ายอดวิวผมตกพรวบเลยนะครับก็ <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องกดเลิกยกเลิกติดตามกันครับ ก็รับชมต่อได้นะผมก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแนวคอนเทนต์ครับให้ดีขึ้นกว่านี้นะครับผมแล้วก็มีหนึ่งคลิปนะครับ ที่ผมได้ทำการอัดไว้แล้วน้ำอัดลมสิบขวดเอ้ยห้าขวดนะครับนะก็เป็นน้ำอัดลมห้าขวดนะตอนนี้ผมได้ทำการอัดเหลือตัดเสร็จแล้วนะผมก็เดี๋ยวผมยังไม่ลงนะแต่ว่าผมลงเร็วๆนี้แหละครับทุกคนแต่ไม่ใช่ช่วงนี้แน่ๆครับเร็วๆนี้แต่ไม่ใช่ช่วงนี้นะครับเข้าใจไหมครับก็คือเร็วๆนี้ครับ แต่ว่าไม่ใช่ช่วงนี้นะเออนั่นแหละนะก็ <laughs> อย่างที่ผมอยากจะบอกคือไม่ต้องนะครับ ไม่ต้องยกเลิกกดติดตามกันนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วที่ลงไปผู้ติดตามผมตกมากเลยนะทุกคน ก็ไม่เป็นไรครับผมก็จะพยายามทำคลิปนะผมให้ดีขึ้นกว่านี้นะครับ ก็จะพยายามทำคลิปให้ดีขึ้นกว่านี้นะ ก็ฝากรับชมด้วยนะผมก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับผมผมมีหนึ่งอย่างที่ผมอยากจะทำมากแล้วผมก็คือการรีวิวน้องหมาหรือว่า เอ๊ะเอ้ยไม่ใช่นะครับผมผมพูด <coughs> อ่าผมก็สำหรับคลิปเนี้ยมันมีหนึ่งเหตุการณ์ครับทุกคน คือมันเป็นเรื่องจริงนะครับที่ผมอยากจะเล่ามากเลยนะครับ คือแบบเว้ย คือแบบผมจะเล่าไงเดียให้ทุกคนเชื่อนะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่ากันเลยดีกว่าก็ ก็ <laughs> เอ่อเอาไงเดียทุกคนผมจะเล่าดีไหมอ่ะ ผมกลัวผมว่า <laughs> จะเกิดอะไรไม่ดีขึ้นอีกทีหนึ่งอ่ะ อ่ะ มาถึงขนาดนี้แล้วก็ต้องเล่าแล้วแหละครับทุกคน ก็คือวันนี้คือผมไปบ้านเพื่อนมาเป็นเพื่อน ก็มีทบนะครับ มีทบมีเอกแล้วก็มีผมสามคนนะครับ ผมไปตอนกลางคืนใช่ไหมครับผม ผมก็เดินขับเอ้ยขับรถไป <coughs> เอาใหม่ เอาใหม่ครับ เอาใหม่ เริ่มใหม่นะครับ คือผมไปบ้านเพื่อนใช่ไหมครับ ก็คือมีผม มีท็อป มีเอกนะครับ ก็มีผมกับเพื่อนอีกสองคนนะครับ ไปอยู่บ้านเพื่อนกันแล้วครับ แล้วก็ทีเนี้ย ผมกับเพื่อนอะไปเซเว่นกันใช่ไหมครับ แล้วก็ตามทางอะไม่มีไฟเลยใช่ไหมครับผม มันไม่มีไฟสักดวงเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอปิดไฟดวงหนึ่งนะครับผม เอาแบบนี้ดีกว่าครับทุกคน ก็แบบว่ามันไม่มีไฟบนถนนใช่ไหมครับ แล้วก็ขับรถกันมาสองคันนะครับ คือเพื่อนอะไปกับผมนะครับ คือเพื่อนไปกับผมสองคนนะส่วนอีกคนหนึ่งครับนำหน้าผมไปมีแค่คนเดียวนะครับ ใช่ไหมครับทุกคน แล้วก็เพื่อน แล้วก็เพื่อนผมขับนำหน้าผมขับตามหลังนะครับ เพื่อนผมไม่มีไฟข้างหน้าผมก็เลยตามหลังให้นะใช่ไหม หลังจากนั้นแหละครับ มันมีอะไรสีขาวๆนั่งซ้อนท้ายเขาอยู่นะครับ แต่ว่าเพื่อนผมอะใส่เสื้อสีแดงนะครับผม เพื่อนผมใส่เสื้อสีแดงนะครับ แล้วก็เพื่อนผมด้านหลังอ่ะเขาถามผมว่าเห็นอะไรที่รถคันด้านหน้าไหม คือเพื่อนของผมที่ชื่อทบนะครับ ขับรถไปข้างหน้านะครับ ทบผมขับรถอยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็ขับรถเข้าไปนะครับ ก็คือขับรถในทางเปลี่ยวด้วยครับ แล้วก็ไม่มีไฟนะครับ นะ ก็ขับรถเข้าไปนั่นแหละครับผม ขับรถกันไปเรื่อยๆจนเพื่อนผมที่ชื่อเอนะครับ ทักผมว่าเห็นอะไรข้างหน้าไหมครับ ก็คือผมไม่เห็นนะตอนแรก แล้วทีนี้เอก็บอกว่าเห็นเสื้อขาวอยู่หลังทบไหม ตอนแรกผมก็ไม่เห็นนะครับ แล้วเพื่อนบอกผมหลับตา ผมก็หลับตา พอลืมขึ้นเท่านั้นแหละ โอ้โห เต็มหน้าตาผมเลยครับทุกคน ก็คือแบบ โอ้โห เต็มเต็มครับ แล้วแบบ แล้วหลังจากนั้นผมก็บีบแตรนะครับ บีบแก บีบแตรรถนะครับ แต่ <coughs> นั่นแหละครับ ผมก็บีบแตรรถเครื่องครับ เพื่อจะบอกเพื่อนว่าใครนั่งตามหลังมาครับ แล้วเพื่อนผมก็ไม่เชื่อนะครับ แต่ว่าเพื่อนผมที่นั่งตามหลังผมอะ ที่นั่งอยู่หลังผมนะครับ เขาได้ทำการอัดคลิปไว้นะครับ ว่าได้เห็นไหมครับผม ว่าได้เห็น <laughs> เห็นไอ้นั่นไหมนะครับผม นั่นแหละ ทุกคนคิดว่าเห็นอะไรกันครับ นะ ทุกคนคิดว่าเห็นอะไรกัน หลังจากนั้นพอถึงเซเว่นใช่ไหมครับ ผมก็ถามเพื่อนเลย ผมก็ทัก ตอนแรกผมก็บีบแตรก่อนนะ แต่ว่าเพื่อนผมไม่เชื่อครับ จนไปถึงเซเว่นนะครับผม อ่า ผมก็รีบจอดรถ เอ้ย จอดรถ จอดรถลงนะครับ แล้วก็ไปถามเพื่อนว่า เอ้ย ไม่ <laughs> เอ้ย เออ คือตอนนี้มันสับสนแล้วมึนกับเหตุการณ์นี้มากเลยนะครับทุกคนก็ นะ เดี๋ยวเราเล่าต่อเลยดีกว่าครับ ก็คือ พอไปถึงเซเว่นใช่ไหมครับ ผมก็ไปวิ่งไปที่เพื่อนเลยนะครับ แล้วก็ ตอนขับผมก็ถามเพื่อนว่าตอนขับรถมาครับ ก็มีอะไรนั่งตามหลังมาไหม มีความรู้สึกอะไรไหม คุณรู้ไหมครับว่าเพื่อนตอบว่าอะไร มี มีครับ แต่เพื่อนผมแค่ไม่พูดที่เพื่อนผมบอกมาบอกผมนะครับ ก็เราไปคุยกันหน้าเซเว่นกันเลยนะครับ จนมีเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับ ที่ชื่อ มันไม่ใช่เพื่อนนะครับ แต่ว่าเป็นคนแถวนั้นนะครับ เขาบอกว่าได้เห็นชุดขาวไหม ผมยาวๆชุดขาวไม่มีหน้านะครับ โอ้โห คือตอนนี้เป็นตอนกลางคืนด้วยนะครับ ทุกคนนี่เป็นตอนกลางคืนนะตอนนี้ หลังจากนั้นอ่ะ ผมก็คุยกับเพื่อนกันเรื่องนี้กันสักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็คือแบบว่าเพื่อนผมก็บอกว่าเห็น หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันกลับบ้าน นอน <laughs> คือตอนแรกเราว่าก่อนไปเซเว่นเสร็จอะเราก็จะไปเล่นเกมที่บ้านเพื่อนกันต่อใช่ไหมครับ พอเราคุยเรื่องนี้กันเสร็จสักแป๊บสักพักหนึ่งนะครับ ก็ เราไม่กลับแล้วไปทางเดิม เราเราไม่กลับไปทางเดิมนะครับ เราไปทางถนนใหญ่ครับ แล้วเราก็คุยกับเพื่อนว่า กับกับเอนะครับ ที่นั่งตามที่นั่งซ้อนท้ายผมนะครับ ใช่ไหมครับ ผมว่านั่ง เอ้ย ผมก็ขับรถ แล้วเพื่อนที่ชื่อเอนั่งด้านหลังผมนะครับ และเราสองคนก็ได้เห็นอีกทีหนึ่งนะครับ ที่ขับ ที่ท็อป เอ้ย ที่ท็อปขับรถนำหน้าผมนะ ผมเห็นอีกรอบนะคราวนี้ผมบีบแตรนะครับ ผมบอกเพื่อนว่า ท็อป กูไม่อยู่นะ กูไปแล้ว กูกลับบ้านแล้ว กูไม่ไปแล้วบ้านมึงอ่ะ นั่นแหละ ผมรีบขับรถชิ่งหนีกับเพื่อนเลยครับพวกคน อันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็รีบขับรถหนีนะ ก็อาจจะดู แบบว่าอาจมันก็อาจจะมีฟังเข้าใจกับไม่เข้าใจมั้งครับที่ผมพูดตอนนี้นะ เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์จริงเลยนะผมก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะเชื่อไหมนะครับ อันนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการฟังด้วยนะครับ ว่าใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับ ทุกอย่างคือเรื่องจริงที่ผมเห็น แต่แค่อธิบายไม่ค่อยเข้าใจหรือว่าทุกคนอาจเข้าใจนะครับ ส่วนคนที่ขาดจะเข้าใจก็บอกผมได้นะครับว่าเข้าใจนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้านั้นจะเป็นคลิปอะไรครับ ก็เราติดตามชมได้เลยนะครับ เอ็ม หลาบ x ทู